So you remember the time, see you remember part of my side, and just the only one what I should treasure for you.
ครับในเกม ARK Survival Evolved กันครับ EP นี้ก็ไปจับค้างคาวหินกันนะครับ โอเค ค้างคาวไม่ต้องใช้ที่ขี่ครับ มา เดี๋ยวเอาตัวอะไรไปดี เอาตัวที่สามารถใช้อาวุธได้ไหมโอเค เอากิฟฟินไปกันนะครับ มาปึ๊บ มันอยู่เขานู่นนะครับปึ๊บ โอเค ตอนนี้ผมได้มีเอาคราฟวูดใหม่มานะครับ เป็นสไนยาสลบครับ ที่จริงมันผมเคยใช้มาตอน EP แรกๆครับ แต่มันไม่รู้หายไปไหนเหมือนกัน ผมก็เลยไปคราฟมาใหม่ โอเค จำได้ว่าอยู่แถวนี้ครับ ไม่รู้อยู่ปะปึ๊บ มา ค้างคาวหินตัวมันจะเหลืองๆนะไอ้ข้างล่างนั่นไม่ใช่นะอาเจน มา หรือมันบินขึ้นด้านบนปึ๊บ หายากครับ ตัวมันเล็ก อันนั้นอาเจนไม่ใช่ มา เอ๊ะ ไปไหนวะ หรือว่าตายไปแล้ว อันนี้อาเจน หรือต้องไปอีกหน่อยปึ๊บ มา หาไม่เจอ อ๋อ นี่ ปึ๊บ โอเค มันมาหาทาง มันมาทางนี้ไหมเนี่ย มานะ มา โอเค ปั๊บ อีกดอกน่าจะอยู่ โอเค มา หล่นแล้วครับ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเลย โอเค เลเวล 240 มา ค่าศพลงเร็วอยู่ครับ แต่คิดว่าน่าจะทัน มา ตัวนี้ค้างคาว Badass ตัวที่3ครับ เหลือธาตุพิษอีกธาตุหนึ่ง ธาตุน้ำแข็งผมเคยเล่นไว้ตั้งแต่แรกๆเลย โอเค speed costume ตัวนี้น่าจะ 500 นะครับ แป๊บเดียวเขาสลบลงไปเกือบ 3,000 นะ โอเคแต่คิดว่าน่าจะไม่ต้องใช้ยา มา ได้พักหนึ่งครับ โอเค กิฟฟินตัวนี้ speed costume เมื่อไหร่300อือฮึ โอเค โอเคได้ครับ มา ตัวหนักนะน่าจะตัวหนัก ใช่จริงด้วยตัวหนัก เดี๋ยวรอเวลขึ้นแป๊บหนึ่งนะ มา ปั๊บ โอเค ค้างคาวครับเดี๋ยวใส่ costume มา เอา500เลย เรือตอนนี้360อะ มีแค่ท่ากัดนะแล้วก็บนพื้นมีกัด มากด spacebar จะเป็นการบินแบบให้ลอยตัวขึ้นได้ครับมา เดี๋ยวลอง damage เดิมๆโดนไหม กด C ถึงจะเป็นการแทะเนื้อครับ มา ถ้าถีนี้กดแต่แทะเนื้อต้องกด C stamina เอาไปเท่านี้เลือด มา โอเคกลับบ้าน stamina จะหมดก่อนไหม แต่รู้สึกตัวนี้แค่อยู่เฉยๆมันก็เติม stamina ได้ครับไม่จำเป็นต้องลงจอด มา โอเคไป เดี๋ยวกลับบ้าน ปั๊บ ไม่ได้อัด ARK หลักมาสักพักครับผมไปอัดไพโมเฟียทีเดียวเยอะๆเลย อัดไพโมเฟียเป็น10 กว่าคลิปนะครับ โอเค ไม่ได้อัด ARK หลักมาน่าจะเท่าไหร่ตั้งแต่สงกรานต์ โอเค มา หมี ปั๊บ ปั๊บ มา หลายที่อยู่นะ damage เดิมๆไม่ค่อยแรงครับ โอเค ค้างคาว damage มันไม่ค่อยแรงครับ โอเค นู่น ไบโอเน็กแมจิคอลอยขึ้นไปนู่นครับ ทุกครั้งที่เข้าเกมเหมือนมันจะลอยขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ โอเค มา จอดนี่ โอเค มันหยุดยัง ยังไม่หยุด โอเค ต้องกด Y ครับ กด U ไม่รู้ทำไมตอนนี้มันกดแล้วมันก็ไม่หยุด มา damage เดิมๆอยู่ที่ 5,200 ครับ โอเค damage ล้วนๆเลย ตอนนี้อยู่ที่ 16,000 มา เดี๋ยว มีนกไฟด้วย เข้าป่าไหมมา เดี๋ยวเข้าป่านะ มา ปั๊บ มา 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 ปึ๊บ ปั๊บ โอเค ฝูงที่ระเบิด มา เจียวตายแล้วตึกกูมาใส่ ขโมยอะไรกูไป ขโมยเนื้อไปอ่ะ ขโมยเนื้อย่างผมไปแล้วครับ ตัวไหนวะที่ขโมยเมื่อกี้ อ๋อตัวนั้นเด็ก ปุ๊บ ไอ้เนื้อย่างหายละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเอาใหม่ มากลับไป ปึ๊บ หลายทีแล้ว ปั๊บ มา ตอนนี้เลือกไป100,000ครับแล้วก็ที่เหลือ damage โอเค นี่ไมโครแรปเตอร์เลยมั้ย อันนี้อะไรอัลฟาสามเขา อุ้ยติด มา มา ปึ๊บสีแปลกดีครับ เร็วเยอะด้วย ปล่อยไปก่อนนะ สีมันแปลก โอเค มา ตรงนี้มีถ้ำพิษนะครับ โอเคเดี๋ยวทะลุออกป่าไป ปั๊บ โอเค มา ตอนนี้เลือดไป200,000ปึ๊บ โอเคมา ปั๊บ มา ปึ๊บ ตอนนี้ตัวธรรมดาที่เวลน้อยๆน่าจะทีเดียวแล้วฮะ มา เดี๋ยวไปทางนี้ ปึ๊บ โอเค ตรงนี้มีอัลฟาสามเขาอีกตัว มา ปั๊บ โอเคไปกันต่อ อันนี้ Elite Oviraptor โอเค มา เดี๋ยวลองเมดนะครับดัมมี่บ้านนี้อยู่ตรงนี้ ปั๊บตอนนี้อยู่ที่57,000โอเค 68,000ครับ ปะ ขอยาวเสียวปะ เดี๋ยวตายครับ มา ฉลามผมมาอยู่นี่นะน่าจะมีตัวอะไรมากัดมันเลยมาอยู่เนี่ย โอเค ปะ เดี๋ยวไปทางไหน เดี๋ยววนรอบเกาะนะครับ มา ตรงนี้มีอะไรน่าสนใจครับ มีแรปเตอร์ มา ปั๊บ โอเคมีจระเข้จระเข้น่าจะจระเข้ปกติ อันนั้นพาราซอลใช่ โอเคปะ ปึ๊บ เดี๋ยววนไปทางนู้น โอเค คอตูม500นี่ก็ไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะ ปั๊บ มา โอเค ปั๊บมา ไปกันต่อ ปึ๊บ เดี๋ยวไปตรงไหนดี แมปที่เล่นของ Primal Fear จะกว้างกว่า โอเคมีอะไร ขยกกระเดดอยู่ในน้ำ โอเคมีมังกรม่วง ลองมา ปั๊บ มา มากลับไป อุ้ย หล่นเลย ค้างคาวไหวไหม มันดีดผมหล่นเลย ไอ้มังกรเทพมันทำให้ตัวสัตว์บินหล่นได้โอ้ย โดนผมด้วยอะ damage แรงใช้ได้นะ ทำให้หิวด้วย มา ไหวไหมนะค้างคาว โอ้โหเลือดค้างคาวเหลือครึ่งเดียว มันมี skill ลูกไฟขอขึ้นนะ ขอขี่ไปหนึ่ง มันไม่ให้ผมขี่เหรอ ค้างคาวจะตายด้วย มา ค้างคาว โอเค เล่นค้างคาวผมเกือบตายฮะ damage แรงให้ได้นะองค์กรเทพ ผมก็เสียเลือดเยอะอยู่ หลักพันนะ มา ปั๊บ โอเค มา เดี๋ยวเอาเลือด โอเคไปกันต่อ อันนี้อะไรอีดิโดโดปั๊บ มาเต่า เต่ายังต้องสองทีอยู่ โอเค มา ตรงนี้มีเรือนะ โอเค ปั๊บ เดี๋ยวไปบ้านนู้นกัน มีมังกรเทพอีกตัว ตัวนี้เวลน้อยกว่าตัวนู้นตรงนี้มีตัว โอเค อ่ะ แต่ตอนนี้ผมทุบไอ้แท่นที่ทำให้มันเกิดไปแล้วครับ โอเค ปั๊บ มา ใกล้ถึงบ้านนะ เดี๋ยวข้ามไปอีก ข้ามตรงนี้ไปก็น่าถึงแล้ว โอเคมา จะมืดแล้วด้วย สตามิน่ายังได้อยู่โอเคไป โอเคครับมาถึงแล้ว บ้านกลางน้ำตรงนี้ เดี๋ยวไปลอง damage ตรงนู้น dummy บ้านนี้อยู่ตรงอ๋อเจอละ ตอนนี้ 68,000 เอ๊ะ ยังไม่ได้อัพเพิ่มนะ โอเค เดี๋ยว พักให้บ้านนี้ก่อนแล้วนะ ปึ๊บ เดี๋ยวมันตามผมอยู่ โอเค มา เดี๋ยว มียาไหม ปึ๊บ โอเค มา เดี๋ยวเอาเลือดไปสัก 400,000 นะ จะถึงไหม ตัวนี้เวลน้อย มา ปึ๊บ โอเคประมาณนี้ก็น่าพอ เอาครับเอาไว้ชาเรากลับมาเจอกันใหม่ก็แล้วกันนะครับโอเคมา เดี๋ยวไปเรื่องกันต่อ ปั๊บ มีฝนตกมาเลย มา เดี๋ยวไปเกาะคาโน่เลยครับ ระหว่างทางมีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวกะว่าเดี๋ยวอีกสักพักน่าจะ ไอ้ล้างแมปนี้ด้วยครับ ไอ้แมปไพมอเฟียผมล้างไปแล้ว ปั๊บ ตัวใหม่ๆอะไรมาเกิดนะ บางทีมันจะไม่มีตัวแปลกๆมาเกิด โอเค เฮ้ยอะไรปล่อยมาเถอะ สีแดง ปึ๊บ ผมขาดสีเขียวครับปล่อยมาเถอะ โอเคปะ เดี๋ยวไป อาละวาดที่เกาะคาโน่ มา ปึ๊บ ผมได้เอาไบโอนิกโดโรเล็กย้ายมาไปไว้ที่เกาะคาโน่ครับ เผื่อมีอะไรที่เราสู้ไม่ไหวเราได้ให้มันช่วย โอเค มา ปึ๊บ เดี๋ยวไปที่เกาะเลยก็ได้ครับไม่ต้องแวะบ้านกระจกอ่ะ นี่ สองตัว เอ๊ะเดี๋ยวผมเป่าเป็น โอเคมา มีลูกพิเล็ก คาโน่มา มีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่ มา ปั๊บ โอ้ลูกพิเล็กเยอะนะ มา เสือ มา มาเป็นกล่องเป็นกล่อง มาเสือตัว เฮ้ยลูกพิเล็กเรา เยอะกว่าที่คิดนะ มีลูกคาโน่ โอเค มา ลูกพิเล็กเต็มเลยครับเกาะคาโน่ตอน มา ปึ๊บ มา ตอนนี้ damage อยู่ที่ 70,000 ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอศึกประมาณท้ายคลิปกันดีกว่าครับโอเคครับแมตช์แรกครับ Alpha Raptor level 500จำนวน5ตัวมา มา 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 ปั๊บมา มา ปั๊บมากลับไป โอเคกลับไปกลับไป มากลับไป มา มากลับไปปั๊บ มา โอเคมา เรียบร้อย ไปครับเดี๋ยวไปเจอแมตช์ที่2เลยครับ ไปครับแมตช์ที่2ครับ Alpha Carno level 500จำนวน5ตัว มา มารุมมามารุมมามารุมไอ้นี่มา มา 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 มากลับไป ปั๊บมากลับไป มากลับไปกลับไป มากลับไป มากลับไป ปั๊บ โอเค ปึ๊บ มา มาเอาตายหนึ่งครับ โอเคเหลือตัวเดียว เสียเลือดไปเยอะไหม เสียเลือดไปประมาณ 80,000 นะ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอแมตช์ที่3ไหมครับโอเคครับแมตช์ที่3ครับอัลฟาเล็กเลเวล500จำนวน2ตัว มา มา2ตัวไม่รู้ไหวเหรอ มา มากลับไป ปั๊บมากลับไป กลับไป มา กลับไป โอเคน่าจะไหวอยู่ มา มากลับไป มากลับไป เลือดมันเหลือครึ่งนึงครับ เลือดเราก็ลงไปใช้ได้ มา โอเค ครับ มา ปั๊บ มา ตัวนี้ตายแล้วโอเคตายหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง มา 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 ปั๊บอีกทีเดียว โอเค เสียเลือดไปประมาณ 80,000 เหมือนกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่สุดท้ายนะครับ โอเคครับแมตช์สุดท้ายครับอัลฟาคิก้าครับเสกมาได้เลเวล295โหดแน่นอน เดี๋ยว โหดแน่นอนครับตัวนี้ อุ้ย โคตรแรง โคตรแรง โคตรแรงเลย มันกัดเราไม่น่าจะไม่กี่ทีตายนะ มันกัดผมโดนแค่ไม่กี่ทีเองอะผมเสียเลือดมาขนาดเนี้ย โกรธอะ กัดทีนึงโคตรแรงครับ มา อยู่อย่างนี้มันก็กัดโดนนะ มา มันรีเลือดเร็วไอ้ตัวนี้มันของไอนูกิ มาคำรามไปกี่รอบนะ มา โอเค มา อุ้ยติด โอเค เสียเลือดไปเท่าไหร่อ่ะ เกือบ 200,000 ครับ โอเคครับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กดตามมาใจก็ได้ครับสวัสดีครับ